เอาจะกลัวทำไมจะกลัวทำไม <laughs> ลูกบ้าเอ้ย ย่านซ้ำ มันมันตกใจอะไรเนาะสัตว์ใหญ่นะตรงนั้นน่ะ ต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลย อ่าอืม เป็นไก่ง่วงพี่น้องไก่ง่วงมันตกใจพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยอีหลีพุ่นน่ะ ย่างดุมๆอยู่พุ่น โอ้ กลุ่มบักใหญ่นึงเป็นหยังคือตอดกันล่ะ หรือว่าเจอสัตว์ใหญ่หรือเปล่าเนาะมันวิ่งบินขึ้นต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ต้องเห่าเลย สงสัยเจอวัวหรืออะไร หรือไปโดนไอ้นั่น ไปโดนไอ้ที่ ช็อตไอ้นั่น สัตว์ไอ้สัตว์เขาเลี้ยงง่วนบ่มันตับตับตับมันตกใจมั้งเนาะ อืม เป็นอะไรคะ ไก่งวงเอ้ย เป็นอะไรไหม โอ้ยไม่ต้องเห่าเลยลูก มาเก็บบักทั่วอีกเลยเด้อพี่น้องอืม บักทั่วพ่อได้เล่ม เฮ้ยเสียงดังเว้ย เด็กน้อยที่ไหนนะ อย่าเสียงไหนแจ็ค พามาเก็บบักทั่วได้ยินเสียงไอ้ ไก่งวง มันก็ไอ้แบบมันอันเหี้ยแล้วล่ะพี่น้องมันมันลกล่างแล้วนะมันก็ไม่ได้เยอะหรอก มันได้เยอะอยู่แต่ว่ามันไม่สวยหรอกมันก็มาหลอดปอดป่องแน่ งามแน่บ่งามแน่นะพี่น้องมัน มันหลาแล้วบักทั่วนะเอาแต่ว่าก็ต้อง พอได้เล่มอยู่เด้เพราะซ้ำเฮาสิกินกับป่นนี่นะพี่น้องอืม สิตำป่นกินนั่นนะเรื่องของเรื่อง ตำซุมื้อหลายก็สิเฮ็ดป่นกิน มักกินป่นแต่พี่น้อง ป่นน้ำมาจูกินบักแตงกินบักทั่วไปจังซี่ แซ่บก็อย่างนี้ตัว ต้องได้กินผักเนาะ น้ำพริกเพราะว่า เอา ไม่ต้องเสียงดังเลยไอ้หนู ไปร้องทำไมล่ะ <laughs> มันไปจอบเบิ่ง <laughs> มันไปจอบเบิ่ง มึงมึง เก็บ บ่เก็บเบิดกับพ่อทยอยกินก็เกือบเบิดแล้วล่ะพี่น้องอืมมันบ่ใหญ่แล้วมันหนาวแล้วพี่น้องอืม มันไม่โตแล้วเอาพุ่นน่ะได้กำบักใหญ่พุ่นน่ะพี่น้องกำง่างอยู่เด้พุ่นน่ะ อืม กำง่างบักใหญ่พุ่นน่ะ ได้อยู่ได้อยู่ พอได้กิน สิได้เก็บอีกสองสามเที่ยก็เบิดแล้วเนี่ยเล่มเอา มันยังล่ะลูก หืมตูดใหญ่ๆนะใครตูดใหญ่วะใครตูดใหญ่ๆนะอุ้ย ใครตูดใหญ่วะ อืม ลูกชายใครตูดใหญ่ๆนะฮะ องอ้ายองอ้ายไป รอแม่เมื่อกี้แม่ไปเก็บเห็ดอยู่นู่นท้ายสวนน่ะ เฮ้อ เฮ็ดตามภาษาหัวก็เลยคอยก็เฮ็ด คอยเฮ็ดผู้เดียวได้พี่น้องหัว จะเงิดบ่ <laughs> เงิดเจ้าของเนาะบ่ได้ให้ไผเงิดดอกว่า อือ เอาเฮ็ดอ้อมไปผู้เดียว โอ้ยเฮาก็ตื่นบ่หมอนั่นแหม เฮาก็ตื่นติลูก เพิ่งตื่นนะไง <laughs> โอ้ย อายุหยอสองตัวนี่ลูกแม่นี่ ไปยองกันใส่อุ้มหมักทั่วเด้อ <laughs> อาหารเริ่มสิเบิดแล้วตัวนี้บักไอแอปเปิลล้นเบิดแล้วเนี่ยโอ้ยังยังยังประมาณบ่ถึงสิบหน่วยดอกแอปเปิลข่อยเนี่ย คนน่ะ หมดเวลาแล้วมันร่วงหมดแล้ว เบิ่งอันนี้แบบ อืมเนาะ อยู่ผู้เดียวเว้าผู้เดียวไปนี่ในป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งยอดอันนั้น ต้นบักนาวหน่อยหลายหลายพุ่นละเบี้ยมันพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบี้ยบักนาวหน่อยเด้นี่ ข่อยเอามาหว่านไว้ ข่อยซื้อหน่วยน้อยๆบ่แม่นบักบ่แม่นบักนาวสีเหลืองเด้บักนาวสีไอ้เขียวเลยแหละบักนาวหน่อยอีหลีนี่ อือ ข่อยปลูกติดดีดีตัวปีกายนี่ก็โอ้ยท่วมแอว พอหิมะมาเอาเลี้ยงไว้ในบ้านน่ะบ่งามดีเพราะสิได้เป็นหน่วยพุ่นละ มันหันแบบบ่ได้เฮ็ดกินเฮานะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดอันเฮือนผักหั้นนะ บัดนี้ลองเอาว่าโอ้ย เราคงไม่ได้ย้ายไปไหนง่ายดอกมั้งเอาลงดินดีกว่าว่าสันตายซ้ำหาดับหาผักขันไปเลย เออมาสร้างตายแข็งแรงกระโดดสูงไงก็ยังตายอยู่เสียดายอยู่เด้เนาะ อืมอันนี้ต้นอัน ดอกกุหลาบ กุหลาบป่ากุหลาบเล็ก อืม คือบ่ถือลอตเตอรี่แน่นอน สิจ้างรถมาไถมาดุดเนี่ย ถ้าสิเฮ็ดก็เสียดายเงินยันเงินเบิดพี่น้องเงินแหงหายากอยู่ แม่นบ่เจ้าของบ่ได้เป็นผู้หาดอก แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสงสารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอือ แต่ว่าว่าบ่เป็นผู้หาข่อยก็หาอยู่ YouTube ข่อยนี่เด้พี่น้องแต่ว่าส่วนสิได้เท่าละอันดอลลาร์นึง <laughs> ก็ลงไปเรื่อยๆพี่น้องคลิปน่ะเออข่อยบ่ได้ย่อท้อเด้เพราะว่าเห็นบ่ข่อยออกบ้านปุ๊บข่อยสิถ่ายคลิปปั๊บเลยเด้เออบ้านนี้คลิปมันก็หลายที่ละบาทนี่บ่มีดอกว่าสิบ่มีเวลาบ่มีไม่มีสำหรับฉันฉันเนี่ยเวลามีเสมอ แบบ ไม่มันไม่มีเวลาก็ทำให้มันมีเวลาแบบพาหมาออกบ้านฉันก็ถ่ายไปแล้วเออ วันหนึ่งฉันก็ได้สองคลิปแล้วอ่ะก็โหลดไปเรื่อยๆ แล้วพอเราทำงานก็ไปเบิ่งในคอมแล้วอย่างก็เฮ็ดงานออนไลน์พ่อใหญ่เบิ่งสินค้าโน่นนี่นั่น แม่นบ่ล่ะ เฮาก็อยู่ว่างๆเออพักเบรกอ่ะนั่งนั่งจิบชาสักหน่อยอ่ะก็ลงไปโหลดไปโดดปึ้งปล่อยคลิปปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโหลดได้ข่อย บ่ได้ยาก แต่มันยากอยู่หม่องที่ว่าจะไปตามเพื่อนน่ะนะพี่น้องเออ เฮาบ่มีเฮามีเวลาสำหรับตัวเองแต่ไม่มีเวลาไปตามเพื่อนดอกพี่น้องเออนอกจากแบบคนที่มาบ่อยๆอย่างนี้เราก็ซาบซึ้งเราก็ไปหาเขาอย่างนี้พี่น้องแต่สิได้ให้ตามหาทรัพย์เขาบ่ได้ตามเราเด้อพี่น้อง อืม เมื่อย เหนื่อยมาเยอะแล้วนะพี่น้องเออใครที่ทำใหม่ๆไฟแรงก็ทำต่อไปพี่น้องเออสำหรับหมู่เฮาเฮาก็ผ่านความยากลำบากมาแล้วเออสามารถสร้างรายได้มาได้ แล้วทีนี้เราก็ได้ทำสบายถ้าใครผ่านแล้วมันก็จะสบายพี่น้องเออทำไปเรื่อยๆเด้อ อืมให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละ พอผ่านแล้วเราก็จะสบาย สบายในที่นี้หมายถึงว่าเออเราอยากลงเราอยากทำอะไรเราก็ลงไปมันได้ย่ามใดก็ย่ามนั่นแหละรายได้พี่น้องแม่นบ่เออเดือนไหนได้เดือนไหนไม่ได้ก็ ลงไปก็ยังดีเราไม่เหนื่อยแล้วไงตอนที่ยังไม่ได้นะโอ้เหนื่อยมากเลยนะ วิ่งหาทรัพย์วิ่งหาชั่วโมงโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ทีนี้เออผ่านมาได้แล้วเนาะ ก่อนที่เราจะสบายเราก็ผ่านความยากลำบากมาทุกอย่างทุกสิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไม่ว่าอะไรก็ ต้องสู้ๆเด้ออะ